คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่วอลแคนยศหัวกะโหลกนะครับผมต่อจากคลิปนี้เลยนะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยละกันนะครับที่ไม่ได้ลงนานเลยนะครับก็คืออยากทำคลิปอื่น อยากทำคอนเทนต์อื่นมากกว่านะแต่คลิปนี้เนี่ยผมก็คิดแล้วคิดอีกนะว่าตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะลงดีหรือไม่นะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะเดือดอยากรู้ไหมมันเดือดยังไงอ่ะเราไปดู นี่ไงล่ะจัดไปครับผมเรียบร้อยฮะหลังจากนั้นเนี่ยแคนฝั่งตรงข้ามก็ใส่มาเป็นชุดเลยนะครับผม <laughs> อันนี้ก็ต้องขอโทษแคนฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับผมก็คือที่ผมมาวอแคน ยศหัวกะโหลกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอันเนี้ยเป็นคอนเทนต์ที่พี่ผมคิดเฉยๆนะครับก็คือเขาเนี่ยก็มาชวนผมไปเล่นด้วยนะครับผมอ่าแล้วเขาก็บอกเออให้อัดคลิปไปเล่นลงเอาไปลงด้วยสิประมาณนั้นเออแต่ก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับก็คือพวกพี่เขาเนี่ยตั้งใจจะมาเล่นแบบเลื้อนๆกินเกลียนอยู่แล้วนะครับก็ดูจากชื่อเอาอะแค่ชื่อก็เลื้อนแล้วอะเออ จี เอ็ม เห็นนี่ก็แบบเรียบร้อย จี เอ็ม บอกหวานเจี๊ยบเลยนะต้องแบนยกตีแล้วอะไรประมาณนี้เออแต่จุดประสงค์ที่ผมอยากลงคลิปนี้ก็คือมันค่อนข้างที่จะยิงกันเดือดนะครับถึงแม้ว่าจะมี skill ปากนะครับมีการพิมพ์อะไรกันเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าคือคลิปนี้ยิงกันดุเดือดมากๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง TAPLAYGAME กัน
เรื่องเกมขอแบบเน้นๆนะ เอาปืนเดิมเลยเอาปืนเดิมเลยพี่เอาปืนเดิมเลย
กูว่าแม่งโดนแน่
โอเค let's go. โบเลยโบเลยพี่พี่
ไม่ได้
ไม่ลืมไปมันมีปลา
เออว่าจะปา
หายละสวยพี่ อุ้ย โอ้โห
เอาที่วางวางเอเลยได้ ได้เอระวังเลย
วางเอตาย
วางนะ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 
มามา
น้ำพุมาน้ำพุมา
เอาเลยพี่ไปเอาเลยเอาเลย เหลือตัวเดียวพี่
หน้าบ้านเขาหน้าบ้าน
เฮ้ยเหลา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 
อื
เราไม่ได้เลย
ปืนนิ่งอะเฮ้ยจบตอนนี้กูซื้อพกแม่งเลย
นี่ไง
จริงๆอะผมเป็นแพทย์สนามได้เลยอะ
เอามันเอามาเลยนะ
ได้ออกมา
Double kill.
เจ็บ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 เอาดิ
โอ้ไม่ทันพี่
ที่วางที่วางที่วางเดี๋ยวที่วาง
ที่วางเอที่วางเอ
เดี๋ยว
เอาดิเอาดิ
สวย
เหลือตัวเดียวพี่
ในล็อกกลางเลยในล็อกกลางละ
ไหนไหนนะ
ไปเลยไปเล่นอ่านหาพ่อยังไง
บ้านมาบ้านมา
เกมไหน
บ้านมาบ้านมาจะเข้าซอย
วางซอยอะ
บ้าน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 
เข้าซอย
ไอ้ด่านนี้ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็น อุ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย
เอาเรื่องเอาเรื่อง
มาเรียบร้อย
เอาเรื่องครับไม่ขอโทษเลยครับเอาเรื่องเอาเรื่อง
<laughs>
แล้วสิพี่พี่เดินดิเฮ้เฮ้เฮ้
ซอย
ตายครับ ตายแล้วตัวนึง
วัดยังอยู่เลย
โอ้วัด ไม่มีใครวัดหรอวะ
เปิดไม่ได้อะ
มาตรงนี้ดีกว่า ต้องเอ
มีที่วาง
พี่เดินเดี๋ยวซอย
วัดกับเอ สองตัว
เดี๋ยวซอยมา What the fuck
อยู่บ้านมันนะ
ลืมว่ามึงย้ายก่อน
เฮ้ยยาเราเยอะอย่าไปหยอง
เออ่ะมันแคป
ที่วางเอตัวหนึ่ง
บ้านเรามานะ
บ้านตายบ้านตายบ้านตาย
เอไม่รู้โดนโดนปืนใครสุด
โดนผม
ปืนพกอ่ะดิ
เอเร็วอะไรวะ
ตายตายตาย
เออไปคนละทางไปเดี๋ยวพี่เข้าซ้ายเฮ้ยไม่มีกลางโอ้มัน
ตัวนี้เจ็บแล้ว
เอา
ข้างล่าง
คิดว่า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 
กำลังมาพี่
เฮ้ยไม่โดนจริงอ่ะ
โอ้
เหลืออีกตัว
บ้าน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 เราบ้านเรา
บ้านเรา
กลางวิธีกลางบ้านเราบ้านเราซอยเอ
มันมันมันยืนเฉยๆนะ
อืมอันโยนิดหน่อยยิงไม่โดน
คือตอนแรกไม่โดนคือก็ไม่โดนเลย
อืมเขาไม่โดนก็ไม่โดนเลย
เอาเว้ยอยากได้เขายังอยู่เล่นกับเราพี่
เฮ้ยอย่ามองไฟอย่ามองไฟเราเล่นดี
เออ
น้ำพุน้ำพุน้ำพุเจ็บแล้ว
โอ้
น้ำพุ
แถวเออ่ะ
เอที่วางอ่ะเอเข้าง่ายสุดอ่ะ
ไปไหนเดี๋ยวพวกกู
เอ
ไอ้
โอ้
โง่
เรียกว่าอะไรวะตอนเนี้ย
อีกสองตัว
เฮ้ยมีมีหลัง
เหลือสองสองนะพี่สองสอง
ไอ้ไฟไฟ
น้ำบุ
หนึ่ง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 
น้ำบุตัวท้าย
ขึ้นขึ้น
แล้วขึ้นแล้ว
เอ้ย
มองพี่มองพี่
เลย
All right, let's move out. เอเอไว้ได้นะเอไว้ได้นะ
ได้
<laughs>
พี่วาง วางเจ็บพี่วางเจ็บไม่มีใครเดิน
อื้อหือแตกแล้วกู
ไปแก เฮ้ยใครมีใครมีเลือดบ้าง
ซอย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 
ซอยผมเล่นใครมีเลือดบ้าง
ซอยเจ็บ
ขอเลือดหน่อย เก็บขอเลือดหน่อย
มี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 
เอาต้นไปใช้อะไรหมด
วิ่งไปโดนระเบิดไงวิ่งเข้าไอ้ฟุก แม่งโถมระเบิดนี้สามลูก บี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 
ฝากไว้
โอ้ยเหี้ยปืนแรงที่ปาย
มามากล่องมากล่องมากล่อง
ซอยแล้วซอยซอย ซอยได้ไอ้ซอยซอยซอย
เข้าจะเข้าด่านซอยเอซอยเอ
ฟังเลย
วางวางวาง
เลยวางเลยวางเลยเลย
Bomb has been planted.
เอสบีเอส กลางเลย
ลองบ้าน
มีมีพี่มี
ตัวตัวกล่องเขียว
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
กลางกลาง
น้ำพุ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 
ได้ครับศพมันยิงได้ศพศพมัน
โอ้ย
ยืนสุดๆมันยืนสุดๆมัน
เฮ้ยผมไม่ได้ดูผมกด spacebar พอดี
เฮ้ยใครหนึ่งห้าคนเดียวนะ
เติบโปไง
อุ้ยโอ้โหแตกเลยกู
โอ้โห
โอ้ย
เหี้ยหมดเลย
อ้าวเหงา
เหี้ยกูเหงาเลยนี่ขี่ตะเปีอยู่
เนี่ย
เฮ้ยรุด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 
ใจเกิดได้พี่
โดนล็อกอีกแน่
ไม่ไหวอะมันไม่มีโยกอะดูดิเทียบกับจะสะบัดแต่ละที ขอมีสักโยกเฮ้ย
ระเบิดกลางระเบิดระเบิดกลางได้ไงระเบิดน้ำพุอ่ะปลาลงตรงอ่ะปลาลงซอยอ่ะ
ซอย ซอย
อะไร
โอ้โหหลังเสา ตายตายตาย
หน้าหน้าในหน้าหน้าเอมีอีกหน้าเอมีอีกทางซอยทางซอย
บ้านบ้านซอยตอนเล็ก
เฮ้ยอีกตัวสองตัวสองตัวซอยหนึ่งแล้วก็เอทีหนึ่ง ตัวอีกตัวเอที
เหลือสองตัวพี่
เติมเลือดก่อน
ตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เฮ้ยผมวางนะ
น้ำพุน้ำพุน้ำพุ
มันตัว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 มัน
วิ่งไปเบียร์วิ่งไปเบียร์ วิ่งกลับไปบ้าน
อะไรแล้ววะ
เจ็บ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 สามขีด
เหี้ย
เอ้ย
เก่ง ใครจะเหลาอะไรถ้าโดนหลายโดนช่วงแล้ว
เขาเห็นพี่เหรอวะ
ไม่ได้ยินเสียงมั้ง ตอนฟังมือแหละ
ไม่รู้อะมองฟ้าแต่กันไม่รู้กูอนาถแท้แพ้ไก่ไปก่อนอะ
เอ้ยโอ้ตึงเกินโอ้ดูดิ เฮ้ย
โอ้ชิบหายแล้วกู
การเรื่องของคิง
ไอ้กเลยกเลย
โหแล้วคลิปนี้เอาไปเป็นไงวะเนี่ย
โดนโถม
เดี๋ยวโถมมาผม
ได้แหละ รอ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  สลับให้มันแล้วก็เปลี่ยนแผน
โอ้
โอ้โหไม่ตายเนี่ยถูกที่หายเลยที่วาง ตัวเองก็แล้ว โอ้ยคนเดียวหายแล้ว
ด้วยด้วย
ไม่กินได้ไหม
ไหนไหนไหนตายแล้ว
ไม่ตายหรอกใครวะ
เฮ้ยอย่าบัก
Bomb has been planted.
อืม
เกมเกมได้ เอาจังหวะกันนี่
เฮ้ยสัตว์เฮ้ยไม่ไม่ทันใจเลย
มันวิ่งดูช้า
เมื่อกี้ถ้าวิ่งไวที่เราโดน
ตัววิ่งดู
เยี่ยม
เยอะ
ไอ้ก้าวซอยบีซอยบีตัวนึง
แล้ว
ตายตายตายเอ้ยหน้าบ้านเขาหน้าบ้านเขา ตรงวัดกองเขียว
เฮ้ยอุ้ย
ซอยซอยเอง
เหลือตัวเดียวพี่เหลือตัวเดียว
หน้าหน้าเอ็นหน้าสองหน้าสอง ไปกลางแล้วสวย
เอ้า
เอ้าเฮ้ยมันถึกจังวะ
นี่เลย นี่ นี่เลย
นี่กลัวหมดเขาให้
กลาง
เอถุงเยอะ เอยัด เอสองตัว
ที่วางที่วางนี่ ไอ้เหี้ยไอเทมบัต ที่วางเอครับ
ที่วางที่วางเอ แต่โรมัน สองตัว
เอสอง
อืม
ช่วยเอหน่อยดิเฮ้ย
ที่ว่าอยู่ซับอยู่ตรงนี้
ดิ้นคนเดียวไม่ไหวเนี่ย
Mission fail. Okay, let's go.
เอผมอย่างเดียวเลยโว้ยไม่มีระเบิด Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
ระเบิดตัดยังไงก็ไอ้มีอันนี้
โดนระเบิด
เอ่ออะไรวะ
ระเบิดมา
ตัวระเบิด
เอเข้ามาแล้วเฮ้ยโอ้ ไม่มีใครดูซอยให้โอ้ my god
เฮ้ยโอ้โหกลางเอบีบี
ไปตอนนั้น
เดินไปเดินไปที่วาง Fire in the hole! Fire in the hole! ซ้ายซ้ายเจอ
หลังกันบ้านบ้านเรามาตัว
Double kill.
อื
นาทีดินาที
ม
เยอะมาก
ระเบิดบ้าน
คือเหี้ย
ไปมีเยอะ
สิ่งที่น่าเด้งได้เองที่อะไรวะ
หมดหรือยังวะ
ไป
ซอยในซอยในซอย
ตัวหน้าบ้านก็ซอยละซอย
Double kill.
ตายพี่
แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
อ๋อ
All right, let's move out.
Fire in the hole!
Headshot.
ไปไปไปวิ่งกลับไปละ
โอ้โดนไกลยิง เวทีเวทีนึง
ไปสองตัว
เอครับ
ไปไป
ไปที่ซอยอ่ะ ที่จะท้ายเหรอเบอร์สอง
ไม่
หมด
เดี๋ยวไปละเดี๋ยวไปละ
จุดก็หมด
จะวางแล้ว
วางต่อ
Double kill.
นี่นี่นี่ตัวพัง
อัดตัวอัดตัวยับเลยบัว
All right.
เฮ้ยฝั่งนู้นมีคนหลุดเหรอตายแล้ว
เฮ้ยกลางไม่โอ้ยเกือบโดน เอ็ม เอส เอ
ตายแล้ว
เฮ้ยอุโมงค์เยอะอุโมงค์เยอะอุโมงค์เยอะ
เฮ้ยวิ่งวิ่งไปมงเอแล้ววิ่งกลับบ้านไปแล้วมงเอมงเอ
สวย กดไปเหลือใส่บัตร
ขนาดแพ้แพ้ไก่
เราพิมพ์แค่นั้นแม่งพิมพ์มาเป็นโหลเลยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยวิ่งไปเอวิ่งไปเอ
เก็บไว้ก่อนนะพี่
เยอะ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 
ตีตาย
วิ่งวิ่งดิลองเลยต่อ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 ย
เอ้าออกเกมกันละงม
ไปไหนอีก
บ้านเขา
ไปไป
บ้านเขาตัวไหน
เฮ้ย
บ้านตายบ้านมัน
เดี๋ยวตัวท้ายแล้วเรียบร้อยโอ้
Blue team win.
โอ้ยเลือดยศเลย
ไม่เลื่อนนะน่ะ
อ่ะไม่กูก็หลบคนเดียววะ
เอ๊ะก็
เฮ้ยเอาดี
ก็มีแค่นี้อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเปิดช่องให้ละกันอ่ะ
เปิดไว้แล้วกันบอกว่าเอาดี
อุ้ยแล้วเขาไม่ไม่พูดไม่จาไม่พิมพ์อะไรด้วยนะ
เอาดี
อุ้ยอุ้ย
ถ้าถ้าแคนนี้ดีๆหน่อยเราก็แบบเอาเอาคลิปคลิปแรกกับคลิปไอ้นี่
ไม่ต้องเลือนนะไม่ไม่อย่าอย่าเพิ่งเลือน
All right, let's move out.
นอกรอบนอกรอบเลือน
ทำไมทั้งกัน
ไม่ติด
ยาวใกล้ยาวใกล้ยาวใกล้
ระบนระบนระบน
ไปแล้วโดดโดดโดด
ยาวสองยาวสองยาวสอง
เฮ้ยวันล่างวันล่างวันล่างล่าง
ออกกลางออกกลาง
เรียบร้อย
เฮ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
Okay, let's go.
วินแรกเราก็ซัดเขาแล้วอะ
เจ็บแล้วเจ็บแล้วตาย
ระบนระบน
สองมาสอง
เข้าบ้าน
หน้าบ้าน
เข้าบ้านตัวหนึ่ง
บนบน
เอ้า
โอ้กำลังจะพุ่งยิงเลยตายแล้วเลยจัด
บนบ้านตรงโค้ง
เรียบร้อย
เฮ้ยเหมือนจะเกินนะเหมือนจะเกินนะ
Okay, let's go.
เหมือนจะเกิน
วันนี้ก็ดี
เออต้นสูงนะ ยาว
คนนี้นิ่งนี่หว่า
เอ้ย
บ้าน
บ้านบ้านตัวพี่
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ดูเลยตัวเดียวตัวตัวเดียว เสร็จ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 
อีกคนนิ่งรอด้านหลังเนี่ย
กูยิงลูกหมดก่อน
เอาอะไรชิงเงาะก่อน
บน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 
อย่าลงใจกันร้อย
ไม่ลงครับลงเป็นคลิปแทน
ได้เจอได้เจอได้เจอ
ได้ได้ได้ไม่ผิดไม่ผิดเอาเอา
เจอได้เงียบไว้เงียบไว้
โอ้ดูดิไปแล้วนะ
Okay, let's go.
ครับครับอย่างเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ลงไม่ลงใจเกินร้อยครับ
ใจเยอะปะ
เฮ้ย
เจ็บมาก
โอ้ย
เฮ้ย
เจ็บชิบหาย อุ้ย
ไม่ลงครับแคปไปก่อน
Blue team win.
เยสสิบเอ็ดหนึ่ง
เย้ที่แสนศูนย์ป่ะ
ได้พกแล้วว่ะได้พกแล้วได้พกแล้ว
ไม่ได้เล่นตัวหลักแล้วครับอ่ะ
รู้ได้ไงวะ
ดูจาก
ไม่มีครับผมเพิ่งกลับมาเล่นเออกลับมาเล่นกัน
ไม่มี ไอ ดี ครับ
ตาบอกไม่ลงไม่ลงใจเกินร้อยครับลงคลิปช่องตาครับ
เป็นคลิปเลยครับ <laughs> ลงใจกันร้อยมันจะเป็นแค่ภาพไงอ่าแล้วเป็นคลิปสั้น
คลิป
ที่เขาด่าเราแล้วเขาเหนียวน่าสนใจนะ พูดถึงอ่ะ
เฮ้ย
เอ้า
ตายคู่เลยเนี่ย
เอ้าไม่โดน
ๆเอา
กองโดดตัวนึง
เอา
เอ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 
เจ็บคู่อยู่นะ
ล่าสุดเป็นอะไรวะ
แล้ว
ห้องแดงห้องแดง อืม อืม
มันเจ็บมันอ่ะ
อ่าหาผู้โชคดีดีกว่า ใครจะโดนปืนที่ผม ใครจะโดนปืนยูซี่ผม
อุ้ยเอายูซี่ไปเลยเหรอ บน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 สะพานเดิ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 น บนสะพานบนสะพาน
เป็นนะเติมเลือดก่อนนี่อ่ะ
บีว่าเลยบีว่าเลยครับ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหอยู่ตรงบันได
นึกว่าจะแบบจะได้เห็นตาอูชี่เฉิดฉายว่ะ
อุชี
จะเปลี่ยนใจแล้วนะตอนนี้ผมจะเปลี่ยนใจแล้ว
Okay, let's go.
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวดูว่าใครจะเป็นผู้โชคดีเนี่ย เฮ้ยเรียบร้อยผู้โชคดีไม่มี มีแต่หัวผมเนี่ยแตกละ
Bomb has been planted.
ตีโดนเบา แน่ไหนแน่อย่างนี้ไหนแน่
เดี๋ยวเองเลยนะพี่
ขอเม็ดเดียว
ไม่มาไม่ออกมา ดีอยู่นะ
เข้าในเอมัน
นั่งมาปะเนี่ย เงียบกิ๊บ
ย่อง
เขาเช็คทุกมุมเลยว่ะ
ใครก็ได้เดินไปเตะน้องคนนี้
Bomb defused.
เฮ้ยเดินเฮ้ยไปชักปลั๊กตัวแปดดิเฮ้ย ปลั๊กตัวแปดดิ
Mission failed.
จริงนะพี่ไปแกล้งกด spacebar มันออกอ่ะ
Okay, let's go.
ไปชักปลั๊กตัวแปดดิเมื่อกี้ตัวแปดวะตัวเมื่อกี้
ตัวแปด
เออชักปลั๊กตัวแปดดิ
ไป
Headshot.
ไป โอ้โหไปบนตัวหนึ่งพี่
เฮ้ยไม่ตาย
เรียบร้อยเรียบร้อย
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
เลี้ยงว่ะ แต่ถ้าโอไม่เลี้ยงจะเกิดอะไรขึ้นวะ
All right, let's move out.
ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้
ยกล้อปะยกล้อปะ
Bomb has been planted.
อ้าวนี่
เอหน้าประตูเลย
ไม่เห็นหน้าเอ
เอสุดท้าย อยู่ตรงกล่องกระโดด
หมดแล้วหมดแล้ว
เสร็จโอ้โห
หลบไป
โดนเสียบแบบดิจิตอลเลยว่ะ
วิกเด้งครับวิกเด้ง
เอาคืนเอาคืน
โอ้โห
ว่า ก็ล่างตัว
ตาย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 
ประตูคู่ประตูคู่
บนบนสอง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 
ตัวกลาง
เฮ้ยโอ้โห
วางบีนะวางบีวางเปิด
โอเคครับพี่ ในประตูไว้ล่าง
Bomb has been planted.
วิ่งวิ่งกลับไปตัวแดง
ไว้นั่นแหละ
ยังอยู่นะ
ไอ้อ้วนเจ็บไอ้อ้วนเนี่ย
อ้วนตายแล้ว
แดงแดงลงเอง
ตัวแดงอยู่นะ
เฮ้ย
ไอ้ไอ้
อืม
ปืนนี่มันดีอยู่วะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปืนไหน
ปืนพี่เกมเล่นอ่ะ
มันนิ่งแต่ต้องไม่ถูกนะวิ่งยิงเลยไม่
มันนิ่งมันเบา
เอาไปแล้วเหรอ
อ้าว
มันนิ่งแต่โคตรเบา
ก็ประมาณนี้นะครับที่อัดไว้เนี่ยก็มีเพียงแค่นี้นะครับผมอ่าแต่เราก็จะเห็นได้นะครับว่าเอ้ยชนะมาตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นคลิปก่อนหรือคลิปนี้ชนะตลอดเลยนะครับผมอ่าผมก็ไปเล่นนอกรอบมาเนี่ยก็นะครับมีแพ้นะครับมีนะครับมีภาพมาให้ดูด้วยนะแพ้ยับเลยนะครับผมอ่ะโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมขอบคุณที่รับชมคลิปนี้มากๆครับผมแล้วเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm